ได้พูดถึงเรื่องการไปช่วยเขาอบรมโครงการสุขแท้ด้วยปัญญาก็มีคนที่ขอทุนแล้วก็ได้รับทุน50กว่าโครงการก็ามาเปนโครงการละสองคนก็ร้อยกว่าคนมีทั้งเด็กมัธยมม .5 ม .6 จนกระทั่งไปถึงผู้ใหญ่ครูอายุ60กว่าก็ให้มาร่วมอบรมกันแต่ว่าอบรม ไม่ได้เน้นเรื่องการบรรยายแต่ให้เขาเรียนรู้จากประสบการณ์ให้เขาเรียนรู้จากการปฏิบัติก็ให้กิจกรรมเขาไปทําหลายอย่างแต่กิจกรรมหนึ่งก็คือกิจกรรมที่เรียวกว่ากวาดต้อนให้เขาแบ่งเป็นกลุ่มกลุ่ม5กลุ่มกลุ่มละ20คนเสมือนก็ว่าเป็นเมืองเมืองหนึ่งก็มีภาระหน้าที่คือต้องไปกวาดต้อนเอาผู้คนใจเมืองหนึ่งมาไว้ในเมืองของตัวให้มากที่สุด ันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำกันมาในอดีตเวลาไทยไปตีพม่าก,ก็กวาดต้อนคนพม่ามา,มาเวลาพม่ามาตีไทยก็กวาดต้อนคนไทยกลับไปพมา่าไอ้เขาทำยังไงก็ได้เพื่อจะได้มีคนจากกลุ่มอื่นเมืองอื่นมาเป็นพลเมืองของตัวให้เยอะๆกลุ่มไหนมีพลเมืองมากที่สุดก็ชนะไปก็ให้ทำให้ตีกันหรือกวาดต้อนกัน ทั้งลำเมืองทั้งลำเมืองหนึ่งไปกว่าตอนสองสองไปกว่าตอนสามสามไปกว่าตอนสี่สี่ไปกว่าตอนห้ากว่า,า,าตอนหนึ่งก็เรียกว่าโกลาวลาคนกันทีเดียวเพราะว่าส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีไปยุยงจูกระชาคนมากลุ่มไหนที่มีคนใจถึงหน่อยเขาก็ไปฉุดมาได้เยอะเล่นไปเล่นมาแค่ยี่สิบนาทีก็เหลือแค่สามกลุ่มสามเมืองก็สนุกสนานกัน กิจกรรมนี้ไม่ได้เพื่อให้เกิดความสนุกสนานแต่เพื่อให้เขากลับมาไต่ตรองเล่นเสร็จก็ให้เขาแยกย้ายกลับไปเหลือ5กลุ่มเหมือนเดิมแล้วก็ไปคุยกันในกลุ่มว่าเขารู้สึกอย่างไรเขาได้เรียนรู้อะไรบ้างก็มีหลายคนก็บอกว่าไม่ชอบเลยวิธีนี้ไม่ชอบวิธีการไปฉุดกระชากลากถูมันไม่ใช่สันติวิธีมันเป็นการใช้กำลัง บางคนก็บอกว่าไม่ชอบนะกิจกรรมนี้เลยนะมาบังคับให้ต้องไปจุกกระชากลากถูที่จริงกิจกรรมนี้ไม่ได้บอกให้ไปจุกกระชากลากถูเลยเพียงแค่ให้ไปกวาดต้อนคนมาให้ได้มากที่สุดนะแต่ว่าทุกกลุ่มก็ลงเอยด้วยการไปจุกกระชากลากถูคือการใช้กําลังนะไม่มีกลุ่มไหนที่จะใช้วิธีการไปเจรจาประเด็นหนึ่งที่ได้ตั้งได้แน่ให้เขาลองคิดพิจารณาดู ก็มีหลายคนที่บอกว่าไม่ชอบวิธีใช้กำลังแต่ว่าก็ต้องทำตามเพื่อนด้วยเลยตั้งคำถามขึ้นมาให้เขาคิดวา่าคนเรานี่จะเป็นตัวของตัวเองได้ไหมคนเรานี่สามารถที่จะยืนหยัดมั่นคงในความถูกต้องได้หรือเปล่าและสิ่งที่มันน่าสนใจคือว่าเวลาถามทุกกลุ่มถามทุกคนร้อยกว่าคนว่ามีใครบ้างที่ไม่ชอบวิธีการจุดกระชากลากถู90%บอก ไม่ชอบยกมือกนเป็นถาวหรือไม่ชอบมันก็น่าแปลกนะว่าเมื่อไม่ชอบถึง90%แต่ทำไมพอให้ทำจริงๆมันกลายเป็นว่าคนทั้งร0 0เเซเข้าไปจุดกระชากลากถูกันใหญ่จะหมายความว่าคน90คนปล่อยให้คน10คนซึ่งชอบการใช้กำลังชอบการใช้จุ่กระชากลากถูนี้พาไปหรือเปล่าถ้ามันก็น่าคิดนะเออทำไมคน90คนนี่ไม่ชอบการจุ่กระชากลากถูแต่ว่า ุดท้านก็ลงเออไปด้วยการที่คนทั้งร้อยคนไปฉุดกระชากลากถูกันใหญ่เสมือนว่าปล่อยให้คน10คนซึ่งเป็นคนส่วนน้อยแค่10%นี้เป็นผู้นำกลุ่มนำฝูงไปธรรมาก็เลยตั้งคำถามว่าทำไมคนที่ไม่ชอบซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ถึงยอมตามคนส่วนน้อยได้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็สังเกตว่าคนที่ เล่นกิจกรรมนี้ที่บอกว่าไม่ชอบไม่ชอบแต่ว่าเห็นเล่นกันก็สนุกสนานยิ้มแย้มกันทุกคนไม่ได้มีสีหน้าไม่ชอบอะไรเลยสนุกแล้วก็มันทุกคนรู้สึกมันแต่เวลามาไต่ตรองบอกว่าไม่ชอบแล้วทำไมถึงไปเพลิดเพลินทำไมถึงไปมันกับกิจกรรมนี้ได้ก็ตั้งคำถามให้เขาคิดนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นตั้งคำถามเขาคิดด้วยว่าแม้ว่าเราจะ เป็นคนส่วนน้อยสมมุติว่าเราเป็นคนส่วนน้อยแต่จําเป็นหรือไม่ที่เราจะต้องคล้อยตามคนส่วนใหญ่ทําไมเราไม่ได้ทำอะไรเลยนะที่จะบอกให้คนส่วนใหญ่สมมุตินะว่าคนส่วนใหญ่เขานิยมการใช้กําลังแต่ว่าในกรณีนี้ปรากฏว่าส่วนใหญ่ไม่ชอบแต่ว่ากลับปล่อยให้คนส่วนน้อย10%พากลุ่มไปในการใช้ความรุนแรงพามก็ตอบไปว่า เวลามีเหตุการณ์อย่างเช่นรุ่นพี่ไปซ้อมรุ่นน้องเวลารับน้องแล้วก็รุ่นพี่นี่ไปซ้อมรุ่นน้องจนบางคนพิการจนบางคนตายเวลาตำรวจจับได้จับคนที่เกี่ยวข้องหลายคนก็บอกว่าขอไม่ชอบเลยขอไม่อยากทำอย่างนี้เลยแล้วทำไปได้ยังไงเวลามีการโสมผู้หญิงวัยรุ่นโสมผู้หญิงแล้วก็จับวัยรุ่นเหล่านั้นได้ก็มีหลายคนบอกว่า ไม่ชอบเลยไม่เห็นด้วยแล้วทำไมทำไปได้ยังไงมันก็เหมือนกับนักเรียนยกพวกตีกันันก็มีหลายคนไม่ชอบแต่ทำไมก็ไปรวมมายรวมมือกับเขาอันนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดรวมไปถึงเวลามีการโกงเวลามีการคอร์รัปชันกันเป็นทีมเป็นฝูงเป็นกลุ่มก็หลายคนก็บอกว่าไม่ชอบไม่เห็นด้วยแต่ก็ต้องทํา ตำรวจหลายคนนะที่ไปเกี่ยวข้องกับการลีดไถชาวบ้านทั้งสถานีก็มีหลายคนบอกว่าไม่ชอบไม่เห็นด้วยแต่ทำไมทำอันนี้ก็เป็นคำถามเพื่อมาว่าคนที่เป็นคนดีที่ไม่เห็นด้วยกับการใช้กำลังไม่เห็นด้วยกับการซ้อมรุ่นน้องไม่เห็นด้วยกับการสมผู้หญิงไม่เห็นด้วยกับการคอร์รัปชันการโกงการลีดไถ นะแต่ทำไมถึงยอมได้ตรงนี้เรามันเป็นประเด็นเรื่องความเป็นตัวของตัวเองคนดีนี่จะรักษาความเป็นตัวของตัวเองไว้ได้หรือเปล่านี่มันก็น่าสนใจว่าทั้งที่คนดีเป็นส่วนใหญนะ่แต่ทำไมถึงยอมตามคนส่วนน้อยได้อันนี้มันไปเลยสอดคล้องกับที่มีคนพูดว่าสังคมมันสังคมมันแย่ไม่ใช่เป็นเพราะว่า เวลาสังคมยากนี่เราอย่าไปโทษคนชั่วนะแต่ต้องโทษคนดีที่นิ่งเฉยคนดีนิ่งเฉยไม่ได้นิ่งเฉยเบปล่า,าแต่ว่าบางทีก็ไปร่วมร่วมไม้ร่วมมือกับเขาด้วยทาไมาถึงร่วมไม้ร่วมมือกับเขาก็อาจจะตอบได้ว่าเป็นเพราะหนึ่งต้องการการยอมรับของหมู่คณะอย่างวัยรุ่นเนี่ยหลายคนก็ไม่ชอบแต่ก็ต้องทําเพราะว่าใครๆก็ทํากันใครๆก็ทํากันฉันก็ต้องทํามั่งเพื่อว่าฉันจะได้เป็นที่ยอมรับของคนในกลุ่ม หรือเพราะกลัวทั้งๆที่ไม่ชอบแต่ก็ต้องทําหรืออาจจะเป็นเพราะว่าลึกๆมันก็มีกิเลสอยู่แล้ว mm. ก็คือมีความโลภนิยมความรุนแรงอันนี้ก็คงปไม่ไดิดเสมาทุกคนก็มีทั้งนั้นและไอความโลภหรือความโกรธหรือว่าความรุนแรงพวกนี้เนี่ยเวลาถูกกระตุ้นแล้วเนี่ยมันก็คล้อยตามง,ง่ายอย่างคนที่เล่นเกมกวาต้อนเนี่ยนะหลายคนก็เป็นคนดีนะ อย่างที่บอกว่าไม่ชอบการใช้กําลังแต่พอเห็นคนอื่นก็าทำกันมันก็เริ่มสนุกเพราะว่ามันได้ใช้อํานาจการที่ได้ใช้อํานาจไปฉุดกระชากลากถูกคนอื่นมามันสนองกิเลสส่วนผิวๆนะที่เรียกว่ามานะมันสนองความสนุกด้วยที่เราํคำความมันทําไปก็ยิ้มไปทั้งทที่ใจนี่ก็บอกไม่ชอบแต่ทําไปแล้วสนุกถ้าคนเราก็มีกิเลสตรงนี้อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคนดีกับคนไม่ดีที่จริงมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่เพราะว่าต่างก็มีกิเลสทั้งคู่เพียงแต่ว่าจะยอมมันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็วันนั้นก็เลยได้ตั้งคำถามให้กับเขาคิดดูนะว่าคนเรานี่จะสามารถเป็นตัวของตัวเองได้ไหมเราจะรักษาวความดีของเราได้ไหมสมมุติว่ามันมีคนรอบตัวที่ไม่ดีจำเป็นไหมที่เราต้องได้รับความยอมรับจากคนอื่น แต่คนไทยหรือที่อื่นก็เหมือนกันนะก็ใจอ่อนนะอย่างเช่นผู้ที่ไม่อยากกินเหล้าเนี่ยไม่อยากกินเหล้าแต่ก็จำเป็นต้องกินถามว่าทําไมก็เพื่อสังคมเพราะกลัวว่าถ้าไม่กินเหล้าแล้วนะเพื่อนจะไม่ยอมรับจะว่าไปก็แสดงว่าเป็นคนอ่อนแอไม่สามารถจะยืนหยัดมั่นคงในสิ่งที่ตัวเองเห็นว่าถูกต้องได้ันท,ทางพุทธศาสนาเรียกว่าโลกาธิปไตยนะโลกาธิปไตยนี่มันหมายถึงว่าจะทาอะไรก็ตาม ก็อาศัยเสียงส่วนใหญ่นะไม่ได้มีความคิดเป็นตัวของตัวเองใครเขาว่าแล้วก็ทําตามถ้าเราไม่กินเหล้าแต่กืคนนึ่เก็กินเหล้าเราก็เข้ากับเขาไม่ได้นะก็ต้องยอมกินอันนี้เรียกว่าโลกาธิปไตทีนี้เป็นกันเยอะเพราะนั้นการพอเป็นอย่างนี้มาเข้ามาเข้าเนี่ยมันก็เริ่มทําอย่างอื่นที่มันแย่ลงแย่ลงไปได้เรื่อยๆจากการกินเหล้าเป็นฝูงก็ไปทําอย่างอื่นมั่งเช่นวัยรุ่นที่กินเหล้า พอกินเหล้าเสร็จมันก็ไปทําอย่างอื่นแลวนะไปจับกลุ่มขับรถซิ่งหรือว่าไปโซงผู้หญิงนะที่เห็นผ่านไปผ่านมาแล้วมันก็แปลกนะคือในเรื่องพวกนี้นี่เวลาพูดเรื่องที่ไม่ดีนี่กล้าทํากันนักนะกล้าทําในเรื่องที่ไม่ดีแต่เวลาที่จะเป็นเรื่องดีๆนี่ไม่กล้าตั้งข้อสังเกตว่าอย่างเช่นเวลาเดินบนถนนที่มีคนพลุกพล่าน เวลาเกิดมีคนเป็นลมล้มลมมงก็เห็นกันอยู่เป็นร้อยเป็นพันนะว่ามีคนป่วยที่ต้องการความช่วยเหลือแต่ว่าคนส่วนใหญ่หรือเกือบทั้งหมดก็เดินผ่านไปผ่านมาดูเหมือนจะไม่สนใจบางคนอาจจะอ้างเหตุว่ามีเรื่องเร่งด่วนมีเรื่องต้องทําแต่หลายคนที่ไม่ช่วยก็เพราะว่ากลัวกลัวคนเขาจะมองหรือว่าอายอายที่จะไปช่วยเขา คนเป็นพันมันเดินผ่านแต่เราไปช่วยเขานี้มันสึกว่ามันแปลกแยกอายกลัวกลัวที่จะทําทดีนะนแต่เวลาไปโสมหญิงไปตีกันนี่นก,กล้านักอันนี้ก็กลายเป็นว่ามันเกิดสิ่งที่เราเรียกว่าก,กล้าทําชั่วแต่กลัวทําดีไม่ต้องพูดถึงการช่วยคนเป็นลมอยู่กลางถนนบางทีแค่เมือนก่อนเนี่ยอย่างที่เมื่อสองวันก่อนก็ไปคุยกับ คุยกับพวกที่เป็นอาจารย์พวกที่เป็นครูเขาบอกเดี๋ยวนี้เด็กที่จะทําการบ้านมาส่งครูบางทีก็กลัวแล้วกลัวที่จะทําการบ้านมาส่งครูเพราะว่าเพื่อนคนอื่นมาไม่ทํากันเลยตัวเองก็ไม่กล้าที่จะทําการบ้านหรือว่าทําความดีเดี๋ยวนี้ไม่กล้ากันละทั้งที่มันเป็นหน้าที่อันนี้คือคือสภาพที่เกิดขึ้นก็คือว่าคน กล้าทาชั่วนะแต่กลัวทําดีเวลาจะมาปฏิบัติธรรมก็กลัวกลัวนูน่นกลัวนี่แต่ว่าเวลาบอกให้ไปยกพวกตีกันนี่ไปกันใหญ่มีวัยรุ่นนี่มาบวชที่วัดที่วัด,วดป่ามหาวันเป็นวัยรุ่นที่เรียกว,ว่าเป็นพวกหามนะจะให้ไปตีใครนี่เอาจนกระทั่งติดคุกประกันมาได้ก็ให้มาบวชมาบวชนี่ก็ไม่กล้านะไม่กล้านอนคนเดียวกลัว ไอเรื่อ <acter> ง <ium> ที่เป็นความดีเป็นสิ่งที่ควรทํานี่กลัวแต่วไอเรื่อ <le> ง <ch> ที่ไม่ควรทํานี่กลับกล้าเป็นอย่างนี้กันทั้งประเทศและเวลานี้แม้แต่คนดีก็เป็นอย่างนั้นด้วยก็คือว่าไม่กล้าที่จะทําดีเพราะว่าคนอื่นนี้มันอยากจะทําชั่วแต่พอถามกันไปจริงจริงาะทุกคนก็ไม่เห็นด้วยกันทั้งนั้นไม่เห็นด้วยกับการทําชั่วอย่างที่ยกตัวอ,อย่างเมื่อกี้เนี่ยคนต้องกาสิบเปอร์เซ็นต์ไม่เห็นด้วยกับการใช้กําลังแต่ว่าไปคิดเอาเองว่า ฉันเป็นคนส่วนน้อยก็เลยต้องยินยอมไปตามเสียงส่วนใหญ่ไอตอนนี้เนี่ยนี่คือปัญหาซึ่งเป็นหน้าที่หน้าที่ไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือหน้าที่ของาศาสนาหรือหน้าที่ของวัดหน้าที่ของครอบครัวที่ต้องทําให้คนนี้มีความกล้ากล้าที่จะทำดีมีความเป็นตัวของตัวเองอย่างถูกต้องก็คือยืนหยัดมั่นคงในสิ่งที่ถูก มนงานแล้วเนี่ยมันก็จะกลายเป็นว่าปล่อยให้คนส่วนน้อยซึ่งเป็นคนไม่ดีเนี่ยชักพาให้ไปในทางเสียหายได้มันเป็นไปได้ยังไง90%คนดีปล่อยให้คนชั่ว10%หรือคนชั่วน้อยกว่าน,นั้นนี่พาไปได้ส่วนหนึ่งก็เพราะความกลัวนั่นแหละส่วนหนึ่งก็เพราะความไม่มีความเชื่อมั่นในในความดีหรือไม่มีความเป็นตัวของตัวเองอตรงนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องสําคัญ ว่าทำงานจะทำให้คนรอมีความมั่นคงในความดีได้ส่วนหนึ่งก็ต้องเห็นว่าอยมันไม่ใช่เรานะไม่ใช่เราไม่ใช่คนส่วนน้อยนะเราเป็นคนส่วนใหญ่นะถ้ามันมีความเข้าใจอย่างนี้มันก็จะทำให้เกิดการรวมกลุ่มกันที่จะทำความดีแล้วก็ที่จะขัดทานไอ้สิ่งที่ไม่ดีได้อีกส่วนนึงก็ต้องเกิดจากความมั่นใจจริงๆว่าความดีนี่มันส่งผลเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยมั่นใจว่าความดีมันส่งผลเท่าไหร่เพรลึกๆเราก็ไม่เชื่อกดแห่งกรรม ราไม่คิดว่าทําความดีแล้วมันจะได้ดีเพราะเราไปเห็นคนหนึ่งเขาทําชั่วแล้วรวยเอารวยเอาแต่ว่าไอ้ความรวยความดีมันไม่เหมือนกันน,นี่เป็นเรื่องที่เราต้องต้องช่วยกันสอนแต่ที่จริงจะว่าช่วยกันสอนก็คงพูดยากนะเพราะว่าเรื่องแบบนี้มันสอนกันไม่ได้มันต้องทําให้เป็นแบบอย่างนะครูบาอาจารย์เอ่ยพ่อแม่เอ่ยรวมทั้งพระสงฆ์องค์เจ้าเองเนี่ยต้องทําให้เป็นแบบอย่างคือยืนหยัดมั่นคงในความถูกต้อง ก็เดี๋ยวนี้เราก็จะใช้วิธีการสอนสอนให้ลูกสอนให้ลูกศิษย์สอนให้ชาวบ้านทําความดีแต่ว่าบางทีเรากลับไม่ได้ทําให้เป็นแบบอย่างนี่เป็นกันเยอะมีหลายแห่งหลายโรงเรียนพาเด็กพานักเรียนมาปฏิบัติธรรมที่นี่แต่ครูนี่ไม่สนใจครูนี่ก็แอบไม่มาทํากิจวัตรเหมือนนักเรียนเมื่อเป็นเช่นนี้แล้วนักเรียนจะเห็น ประโยชน์ของการปฏิบัติธรรมได้อย่างไงในเมื่อครูหรือผู้บริหารซึ่งเป็นคนพาเด็กมากับหนีกับเลี่ยงไม่ค่อยเห็นนะผู้บริหารที่จะมาปฏิบัติธรรมร่วมกับนักเรียนไม่ค่อยเห็นครูจะมาปฏิบัติธรรมร่วมกับนักเรียนแต่ก็บังคับให้นักเรียนมาเมื่อเป็นเช่นนี้นักเรียนจะทราบซึง้งหรือเห็นคุณค่าของการปฏิบัติธรรมได้อย่างไร เวลานี้เนี่ยการศึกษาเราเป็นในเรื่องการสอนมากสอนในที่นี้มันอย่างการใช้คําพูดว่าอย่างเป็นอย่างน้นเป็นอย่างนี้แต่ไม่ได้ทําให้ดูไม่ได้อยู่ให้เห็นแต่ถ้าหากครูเนี่ยสามารถที่จะทําเป็นตัวอย่างได้ก็จะดีเดี๋ยวนี้เนี่ยเวลามีปัญหามากเวลาจะพานักเรียนมาทํากิจกรรมอย่างเช่นมาปลูกป่าเมื่อเร็วๆนี้ก็มีนักเรียนจากชายภูมมาปลูกป่ามาค้างแรมที่วัดป่ามหาวันไม่ไกลาจากนี้ มาค้างแกลมแล้วก็มามาปลูกป่าก,กันกว่าจะพาเด็กออกมาเนี่ยยากมากเลยไม่ใช่มีปัญหากับพ่อแม่อย่างเดียวนะมีปัญหากับครูด้วยคือครูไม่อยากออกมาเพราะว่าถ้านักเรียนมาครูก็ต้องมาด้วยแต่ครูไม่อยากออกมาครูไม่อยากลาบากยิ่งมาเข้าวัดด้วยแล้วยิ่งในกลายย้าใหญ่เพราะว่ามันต้องลดละอบายมุขเมื่อเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็ทําให้นักเรียนเนี่ยขาดโอกาสที่จะได้มาฝึกการใช้ชีวิตแบบเรียบงา่ายมาอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ แต่พอเด็กได้มาจริงๆเด็กก็ชอบนะทั้งนาทีทีแรกเด็กไม่ชอบเด็กม .4 มหได้มาปลูกป่ามาค้างแรมเด็กติดสบายนะต้องมาเดินไกลต้องมาหอบผิวพันไม้ต้องมาตากแดดแต่ว่าพอทำแล้วเนี่ยเรามาคุยกันเด็กมีความสุขเด็กสนุกนะเพราะว่าการทำอะไรที่ทำอะไรร่วมกันแล้วถ้าเป็นการทำความดีแล้วมันก็ทำให้เกิดความเพลินได้ทั้งนั้นแล้วเด็กก็จะพบว่าเออทำแบบนี้มันก็สนุกนะ บางทีมันสนุกกว่าการไปเที่ยวห้างซะอ,อีกเที่ยวห้างมันสบายแต่มันไม่ให้ความสุขที่มันมีรสชาติอย่างการที่มาลำบากร่วมกันอย่างที่ที่วัดนในทุกปีนี่ก็จะมีการเดินธรรมยัตตราเดินธรรมยัตตราก็เดินกันกลางตากแดดนะถ้าฝนตกก็ตากฝนเดินกัน7คืน8วันตั้งแต่วัดป่ามหาวันภูหลงมอนกลางดินกิ่งกลางทรายไม่มีความแน่นอนในเรื่องสถานที่ไม่มีความแน่นอนในเรื่องอาหารการกินคนเยอะบางทีก็อด แด็กก็มีเด็กมาเดินกงนทุกปีมีที่โรงเรียนรุ่งอรุณจากกรุงเทพก็ส่งเด็กมาเด็กม .4 มาทุกปีปีละ20กว่าคนมาทั้งชั้นเลยและที่น่าสนใจคือครูก็มาด้วยครูทั้งห้าคนก็มาแล้วก็มาเดินตากแดดกับน,นักเรียนแลวเรียกว่าร่มหัวจมไทยกับน,นักเรียนอันนี้มันก็ทําให้นักเรียนเนี่ยก็มีความศรัทธาในครูว่าไม่ใช่ว่าให้นักเรียนมาลำบากอย่างเดียวครูก็มาลำบากด้วย และนักเรียนก็รักครูเพราะครูก็เรียกว่าใกล้ชิดนะเกียงบากเกียงไหลกับนักเรียนแลวเสร็จแล้วเขาก็เห็นแล้วเออมันทําทํานี้แล้วก็มีความสุขมันเหนื่อยมันเหนื่อยแบบไม่เคยเหนื่อยมาก่อนหลายคนบอกหลายคนไม่คิดว่าจะเดินได้เป็นเวลา70-80กิโลเพราะว่านั่งรถตลอดแต่ว่าพอมาได้ทําแล้วนี่แล้วก็ได้มาคุยกันคือทํากิจกรรมพวกนี้มันต้องมาคุยกันต้องมาแลกเปลี่ยนกันก็จะพบว่าเออหลายคนก็มีความประทับใจนะ ที่การการเรียนรู้นี่มันไม่ไม่จำเป็นต้องเกิดจากการที่มีใครมาพูดมาสอนแต่เกิดจากการลงมือปฏิบัติแล้วก็เห็นแล้วก็มีการไต่ตรองอันนี้ก็ตรงกับทางพุทธศาสนาที่ว่าภาวนาเมยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการทําแล้วก็จินตามยปัญญาคือปัญญาที่เกิดจากการคิดการคิดนี่ก็คือทําแล้วมาไต่ตรองมาไต่ตรองแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันมันก็ทําให้เห็นความคิดดีๆของกันและกันก็เกิดการเรียนรู้กันได้ เดี๋ยวนี้การเสริมสร้างคุณธรรมเราเป็นเน้นหนักเรื่องการสอนมากวิชาศิลธรรมก็กลายเป็นวิชาที่น่าเบื่อเพราะว่าได้แต่พูดได้แต่ท่องจําแล้วก็ให้ท่องจําเรื่องยากๆที่ไม่เข้าใจว่า,วามันคืออะไรเช่นอริยสัจสี่กฎแห่งกรรมพรมวิหารสี่นะแต่ว่าไม่ได้ได้ทดลองปฏิบัติไม่ได้ทดลองใช้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ให้เขาทดลองได้ทํามันก็จะเกิดผลได้ที่ประเทศไต้หวัน มีมูนิธิหนึ่งซึ่งมีชื่อเสียงมากคนไทยไปไปดูงานเยอะมากนะเป็นพันคนละเรื่องมูนิธิชูจีฟังดูมันก็เป็นกลุ่มเล็กๆนะมูนิธิแต่ที่จริงนี่เขามีสมาชิกเป็น5ล้านคนมีอาสาสมัครทํางานจริงจังเป็น2องแ0,000นคนมีโรงพยาบาลพันเตียงถึง 3, 4, มหแห่งมีหมหาวิทยาลัยโรยงเรียนแพทย์มีวทิทยาลัยอาชีวะแล้วก็มีโรงเรียนตั้งแต่ประถมมัธยม ก็ประสบความสําเร็จมากในการที่ฝึกให้เด็กนี่มีมีธรรมะแล้วสิ่งที่เขาทาอย่างนี้คือว่าไม่ได้สอนด้วยคำพูดแต่ว่าให้เด็กไปช่วยกันไปทาสาธารณประโยชน์เริ่มตั้งแต่ทําประโยชน์ในโรงเรียนโรงเรียนชื่อจี้นี่ไม่มีคนงานไม่มีนักการพานลงที่จะมาทําความสะอาดแล้วโรงเรียนสะอาดได้ยังไงโรงเรียนสะอาดได้กับพนักเรียนไม่ใช่แค่นักเรียนเท่านั้นครูด้วยทุกวันนะต้องมีเวร1ิบโมงก็ต้อง เป็นเวลามัเป็นประโยชน์ให้กับโรงเรียนก็คือทําความสะอาดนั่นเองและนักเรียนที่เก่งนะจะได้รับเกียรติพิเศษนักเรียนที่ได้คะแนนดีจะได้รับสิทธิพิเศษก็คือไปทําความสะอาดห้องน้ํานะความสะอาดห้องน้ำนี่ถือว่าเป็นเกียรติถ้านักเรียนไม่ใช่เป็นเด็กเรียนดีไม่ได้ทําความสะอาดห้องน้ําเพื่ออะไรแล้วนะก็เพื่อลดความยึดติดตัวตนนะเพราะว่าเด็กที่เรียนเก่งก็มักจะมีอีโก้หรือมีตัวตนสูง ก็ให้ลงไปทํางานที่มันต่ำนันจะได้เกิดความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่เรื่องน่าลองเกียดคนยิ่งเก่ยงยิ่งต้องเสียสละก็ทําให้การขัดห้องน้ําการล้างส้วมกลายเป็นงานที่มีเกียติขึ้นมาและที่น่าสําคัญคือว่าครูก็ทําด้วยมันไม่มี2มาตรฐานนะก็คือว่านักเรียนทําครูอยู่เฉยไม่ใช่ครูก็ทํานักเรียนก็ทําไม่มีการแบ่งชนชั้นเพราะถ้าเราบอกว่าการทาความสุขความสะอาดเป็นของดี แต่ให้นักเรียนทําแต่ครูไม่ทําแล้วมันจะแสดงว่ามันเป็นของดีได้ยังไงเพราะแม้แต่ครูก็ยังไม่ทาอันนี้การเสียสละเพื่อส่วนรวมเป็นหน้าที่ของทุกคนและครูก็ทําให้เป็นแบบอย่างเมื่อเป็นเช่นนี้เด็กก็เริ่มมีความรักโรงเรียนรักครูแล้วก็เชื่อจริงๆว่าการทําประโยชน์เพื่อส่วนรวมเป็นของดีไม่ได้ทําที่โรงเรียนอย่างเดียวออกไปทําในนอกโรงเรียนด้วยนะไปเยี่ยมคนป่วย ไปเยี่ยมคนเจ็บไปเยี่ยมคนแก่วันที่ก็ไปทํางานแยกขยะไปทําแล้วไปทําเป็นกลุ่มทำเป็นกลุ่มมัน,ก,มนก็สนุกเนี่ยทำเป็นกลุ่มแล้วสนุกได้เห็นคนแก่ยิ้มแย้มคนเรานี่พอได้ทําความดีแล้วไงมันเห็นรอยยิ้มเห็นรอยยิ้มของเพื่อนเห็นรอยยิ้มของคนแก่เห็นรอยยิ้มที่เตืเอนไปช่วยมันก็มีความสุขและพอถามเขาว่าสุขยังไงเขาก็บอกว่าโอ้มันสุขนะมันสุขกว่า ไปดูหนังมาสู่การไปเที่ยวที่ไหนซะอีกบางทีคนเราได้รับความสุขแต่มองไม่เห็นมันก็ไม่เห็นคุณค่าต้องทําให้ค่อยเห็นกลับมามองตัวเองเวลาทําความดีเราต้องกลับมามองตัวเองว่าได้เรียนรู้อะไรบ้างไม่งั้นมันผ่านเลยไปเหมือนกับดูละครอย่างที่พูดไปดูละครเออดูลวสนุกแต่ถามว่าได้อะไรไหมไม่เคยมีการถามสิ่งที่ได้เห็นตลอดเวลาสองชั่วโมงเวลาชั่วโมงหนึ่งบางทีก็เป็นของดีแต่มันก็ผ่านเลยไป ราว่าไม่ได้มีใครมากระตุ้นให้กลับมาดูให้กลับมาทบทวนเพราะว่าเอาแต่ความสนุกนะจริงเหล่านี้เนี่ยมันเป็นวิถีมันเป็นการปฏิบัติที่สามารถที่จะสร้างเสริมคุณธรรมให้แก่ให้แก่คนได้ตั้งแต่เด็กตั้งแต่นักเรียนไปจนถึงผู้ใหญ่จืจีจ้นี่ผู้ใหญ่นี่ก็มาร่วมนะคนที่เป็นผู้จัดการคนที่เป็นซีอโอบริษัทก็มาทํางานอาสาสมัครถ้าไม่แยกขยะก็ทําสวนวันเสาร์วันอาทิตย์ช่วยโรงพยาบาล เป็นอาสาสมัครพาผู้ป่วยไปเข้าห้องตามแผนกต่างๆไปถามพ่าเข้าเชีพอะไรก็เป็นผู้จัดก,การเป็นสถาปนิกเป็นวิศวกรมาตัดหญ้ามาทําสวนให้กับโรงพยาบาลเขาไม่รังเกียจบรรยากาศแบบนี้ก็ทําให้คน,เ,นเห็นคุณค่าของการการทําความดีลงมือป,ปฏิบัติไม่รังเกียจการใช้แรงงานก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ไม่หยิบยงคนเราถ้าไม่หยิบยงแล้วเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทําความสําเร็จได้มาก ที่จริงเขามีหลายวิธีนะที่จะช่วยสบมเพาะความดีให้เกิดขึ้นบางทีก็ใช้วิธีการจัดดอกไม้เรียกว่าจริยศิลป์จริยศิลป์คือศิลปะที่ทําให้เกิดความเจริญงอกงามในใจให้เกิดคุณธรรมจัดดอกไม้ให้เห็นเลยว่าที่ดอกไม้มันสวยได้เพราะอะไรดอกไม้บางทีมีดอกใหญ่มารองรับอยู่ใต้ดอกเล็กบางทีใบไม้ใบใหญ่อยู่ใต้ใบไม้ใบเล็ก หมายความว่ายังไงมันก็หมายความว่าผู้ใหญ่ก็ต้องช่วยผู้น้อย,อยต้องอุดหนุนผู้น้อยให้เจริญก้าวหน้าอันนี้ก็สอนให้เป็นธรรมะได้มันไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวแ่สิ่งเหล่้เนี้มันก็เป็นสิ่งที่ค่อยนำน้อมกล่อมใจให้คนเห็นคุณค่าของธรรมะมันไม่ได้เกิดจากการอ่านหนังสือไม่ได้เกิดจากการที่มีคนมาพูดให้ฟังแต่มองไม่เห็นสัมผัสไม่ได้ความดีนี่มันต้องเห็นจากคนที่เขาทาให้เป็นแบบอย่าง เป็นพ่อเป็นแม่เป็นครูเป็นผู้บริหารเป็นพระเห็นแล้วก็ความดีก็จะค่อยๆซึมจากใจถึงใจความดีมันไม่ได้ผ่านจากหนังสือมาสู่คนนะความดีไม่สามารถจะผ่านจากหนังสือหรือตัวอักษรนี่มาสู่หัวใจคนได้แต่มมนต้องผ่านจากใจถึงใจมันจะมีพลังมากเดี๋ยวนี้เราไปใช้ตัวนังสือหรือใช้คำพูดในการสร้างในการถ่ายทอดความดีซึ่งมันไม่ได้ผล วิชาศิลธรรมก็เลยล้มเหลวการสอนของพระเวลานิ่มก็เลยไม่ค่อยมีพลังเพราะว่ามันไม่มีการทําให้ดูอยู่ให้เห็นมันไม่มีการแสดงความเย็นให้ปรากฏสัมผัสได้อันนี้ก็ตอนเราทำอย่างนี้มากๆเข้าเนี่ยคนก็จะเห็นประจักษ์แจ้งในความดีแล้วมันก็จะมีความมั่นคงในความดีธรรมมาทิปไตยหรือว่าความยึดมั่นความเชื่อมั่นในธรรมะธรรมมาทิปไม่ได้หมายถึงระบบก,การเมืองแต่หมายถึง ความมั่นคงในธรรมะเอาธรรมะเป็นใหญ่ก็จะมั่นคงในจิตใจความถูกต้องก็จะมาสําคัญกว่าความถูกใจอะไรที่ถูกต้องแม้คนอื่นก็จะไม่เห็นด้วยฉันก็ไม่สนใจเพราะฉันเชื่อมาว่านคือความถูกต้องฉันพร้อมที่จะคัดค้านฉันพร้อมที่จะแสดงความไม่เห็นด้วยกับคนส่วนใหญ่ที่ทําอะไรที่ไม่ถูกต้อง สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่มันช่วยทําให้บ้านเมืองหรือว่าสังคมทุกสังคมเจริญก้าวหน้าได้ถ้าไม่มีตรงนี้นะให้คนส่วนน้อยที่มันไม่ดีมันก็พาคนส่วนใหญ่ลงเหวล,ลงนรกที่เราก็เห็นกันอยู่ในแทบทุกวงการเวลานี้จนกระทั่งในสุดคนดีค่อยๆกลืนหายไปกลายเป็นคนชั่วเสียเองซึ่งอย่างบบนี้มันก็เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย